สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องแจ็คแกได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ถ่าย
ไปไห
ะ
ทำไมเหรอคะ
นอะฮะเราจะไปไหนอะฮะตอนนี้
นี่จะไปพระยาคู
ไอ้เชี่ย
ก็ใช่
ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่อำเภอกมลาไสยไปที่พระธาตุยาคูนะคะ ซึ่งมีประวัติอันยาวนาน เล่าประวัติมาหน่อยค่ะ
ประวัตินะคะมีมาตั้งแต่สมัยก็นู้นเลยจนถึงตอนนี้นะคะนั่นแหละตามนั้น
ดูว่ามีความรู้มาก เดี๋ยว ไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าพระธาตุยาคูแล้วนะคะ นี่ค่ะตลอดทางก็จะถูกประดับไปด้วย ธง ธงสะกดด้วยทอธงสระอุดอเด็ก
ว่าเด็กเหรอ
เฮ้ยทอธงสระอุงองู อ๋อต้องมัดไว้
ถ้าเขามันไว้ เราเรียนทำจริงด้วย
โอ้ยนี่ไงเขานั่งข้างเขานั่งทำตุงอ่ะ นี่ข้างๆนี่ไง เนี่ยนั่งทำอยู่เนี่ย อ่ะขอประวัติหน่อยสิยังไงสิ
ที่พระธาตุยาคูนะคะพระลวดี พระลวดี เห็นไหม
เห็นแล้วมีไปนู่นเลย
พระธาตุยาคูอ่ะถูกสร้างมาสามสมัยนะคะ สมัยแรก ถูกสร้างตั้งแต่สมัยทวารวดี ก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็ตัดมุมเพื่อทำเป็นบันไดขึ้นสี่ทิศนะคะ แล้วก็ชั้นแปดเหลี่ยม ถูกสร้างทับโดยสมัย อะไรนะ สมัยอยุธยาค่ะ สร้างเป็นแปดเหลี่ยมทับขึ้นไปแล้วก็ พออีกสมัยหนึ่งก็เป็นสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ที่จะสร้างเป็นรูประฆังข้างบนยอดข้างบนสุดนะคะ พระธาตุยาคูหมายถึง ที่เก็บอัฐิของพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่นะคะ คำว่ายาคูสะกดด้วยยอหญิงสระอาคอควายสระอูยาคูหมายถึงพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ อันนี้ก็เลยเป็นที่เก็บอัฐิของพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาที่มีการชนะสงครามอ่ะ จะถูก ทำลายพวกสถานที่อะไรแบบนี้แต่ว่าที่เนี่ยเป็นที่เดียวที่ไม่ถูกทำลายนะคะ ถือว่าเป็นโบราณสถานที่มีความสมบูรณ์มากนะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะพามาที่เฮือนอีสานนะคะเป็นเฮือนอีสานโบราณนะคะของเมืองฟ้าแดดสองยาม ไปกันค่ะ อันนี้เฮือนเมืองกาฬสินธุ์นะคะ เขาก็จะมีบอก ว่าเป็นของที่ไหนที่ไหน อันนี้เฮือนเมืองกาฬสินธุ์เฮือนเมืองกำมะลาไสย กำมะลาไสยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่อันนี้เป็นเฮือนห้วยเม็ก
โอ้นี่มีคุณยายนั่งทำตุงด้วย
ใช่ชาวบ้านก็จะนั่งทำตุงขายกัน ดีนะ มันมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ทำให้ชาวบ้านในบริเวณนั้นน่ะเกิดรายได้ เกิดการทำงานในบ้านเกิดตัวเองไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพเนาะ อันนี้ชิงช้าในภาษาอีสานนะคะ จะเรียกว่า โอโลนซา
เออ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกันที่
ที่
วัดสว่างหัวนาคำ
หัวนาคำ
คำ
ครับ
ค่ะ
คำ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 
ทอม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 
หัวนาคำเป็นตำบลหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ที่อำเภอยางตลาดนะคะ
ลัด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 
เดี๋ยวเราจะมาเล่า ว่าว
ว้าว
ประหลัด
ฮะ
แกสิ
ประวัติประวัติ
เล่าประวัติ อ่ะถูกแล้ว
อ่ะตึง
เออ
ไม่มีใครแก้
โป๊ะ
โอ้ยมีเพื่อน
เลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัตินะคะ
เล่นคนเดียวหน่อย
เออ ไม่
ได้แล้วก็เดี๋ยวออกจาก
สว่างมาก พี่ชายนะ
โอ้ดูรถดิ สะออนรถคันนั้น มากเลย
For real
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดสว่างหัวนาคำแล้วนะคะ อยู่ที่ซุ้มประตูไม้โบราณนะคะ
ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์
อันนี้เพิ่งสร้างเมื่อหลังโควิดเนาะประมาณเดือนสิงหา อันนี้ เป็นต้นไม้สองต้นนะคะต้นใหญ่
ต้นอะไรคะคุณพี่
ต้นค้างคาว
เพราะว่า
พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าต้นค้างคาวเนี่ยก็คือค้างคาวเนี่ยจะชอบไปอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ
เป็นโพรงโพรง
ใช่ มันเข้าไปอยู่ตามโพรงนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ย เอามาจากอำเภอเพ็ญที่จังหวัดอุดร ใช้รถลากมา อันนี้เป็นสองต้นใหญ่แล้วก็เอามาตัดออก สร้างได้หนึ่งอาคารนี้นะคะ
อลังการ อ๋อนี่ไงมาตอนไม่ลงสี
โอ
มาลงสีทีหลัง้ลงสีไม้
อ่า
แล้วต้นใหญ่มาก ใหญ่มากจริง หลวงพ่อโอ้
จริงๆนะ เราสี่คนโอบยัง
ไหนลองเดินเข้าไปดูดิ
ไม่โอบเลย
เฮ้ยมีเจ้าที่
ที่แรกคิดว่าไม่ใช่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมีเจ้าถิ่นตัวใหญ่ด้วย
ต้นจริง ที่แรกคิดว่าไม่ใช่ของจริง
ไม่ที่ร้านเธอต้องไปโอบตรงนั้น
พี่เขาบอกว่าจับดู ให้จับดู
ตาเดินตรงนั้นโอ้โห
ระวังระวังเจ้าถิ่นเจ้าฝั่งเจ้าถิ่น
โอ้โห
เขาไม่ว่าอะไร
อันนี้สี่คนโอบก็ไม่มิดนะ
เนี่ยดู มีลองเข้าไปยืนตรงนี้ดูดิ
ใหญ่มาก
นี่เราต้องถ่ายจากมุมนี้มันจะใหญ่มาก
โห
ดูดิ
สาม โหใหญ่จริง อืมต้นใหญ่มาก
หายไปเลย
เนี่ยเข้าไปได้เลยอ่ะข้างในอ่ะข้างเข้ามันก็จะเข้ามาอยู่ข้างในเนี้ย
ดูดิดูดิไปถ่าย ไม่ต้องหาข่าวแล้วคนก็มี
โอ้
คนก็มิดอ่ะ
ใหญ่มากอ่ะ มาเที่ยวกันนะคะ ต้องมาเที่ยวมาไหว้พระกัน
ใช่ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย ฮัลโหล ทำไมไม่คุยด้วยอ่ะ ทำไมไม่คุยด้วยอะ โอเคไปละ สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้คือตามกำลังศรัทธา
อันนี้คุณแม่นั่งทำเลยเหรอคะเนี่ย อุ้ยทาถุงมือ
Accident accident อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิ ขอเงินด้วยไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
อันนี้ว่าจะทำด้วย
เอาด้วยกันเหรอโอเคโอเคไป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 
ใช่ค่ะ แหละ
โอ้ยดูแสงดิดูแสงดูแสงแล้วมีควันเห็นปะ
สีทองกับองค์พระแบบ
ใช่
อันนี้เป็นไม้แกะสลัก มันไม่ดี
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when We're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we fall.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอุโบสถ ศิลป์อีสานนะคะ
Say what you wanna say to me now.
อุโบสถเนี้ยเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2553
Wake up with you in the morning.
สร้างประมาณ 3 ปี
Show me there's nothing fake to me now.
สวย มากเลยค่ะ ลองเข้ามาดูนะคะ
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an
คุณแม่คนก่อนเขาบอกว่า
eyes
ตำเอาเองเลยเป็นเจ้าภาพเองเลยว่างั้นเนี่ยเขามีเครื่องส้มตำไว้ให้แล้ว เนี่ย
You and me got a
บอกว่าเป็นเจ้าภาพเองเลยว่างั้น
I don't know how. You and me just know
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
โอ้
เฉียบ
โอ้
ยังไง
มันอร่อยมาก
ผัดอะไรกัน
แซ่บแท้ไม่จกตา
อันนี้ อันนี้คือแบบว่าส้มตำตำเอง
ตำหนะตำลงทานเออมันขาดมะนาว
ลงทานลงทาน
ไม่จกตาจกแต่ปลาแดก
อืม เออ
แต่นี่คือขนาดขาดมะนาว
ก็คือว่ามันเป็นโรงทานที่แบบว่าเขาจะเอามาไว้ทุกเสาร์อาทิตย์อ่ะ เออแต่อันเนี้ยโรงทานส้มตำก็คือว่าคนตำกลับบ้านแล้วเลยทิ้งเครื่องไว้ใครอยากตำก็ตำกินเอง แต่ถ้าอยากกินของเยอะๆอย่างเงี้ยก็มาให้มาเสาร์อาทิตย์ว่างั้นตอนเที่ยง
มันดีมาก
เนี่ยเขาจะมีแบบ เขาจะวางของไว้เต็มเลยครับไว้ถ้าใครอยากมาทำบุญตรงนี้ก็เข้ามาได้นะครับเสาร์อาทิตย์นะขอตัวไปกินส้มตำก่อน
คนตำไม่ได้กิน
เออคนตำไม่ได้กิน
<laughs>
ค่ะวันนี้ทริปเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็จบลงแล้วนะคะวันนี้ที่เราไปมาก็จะมีพระธาตุยาคูแล้วก็วัดสว่างหัวนาคำ
แต่ก่อนหน้านั้นเราไปกินข้าวก่อนเนาะลืมถ่าย หิว
ใช่
หิวหิวจัด
โอ้โห ไม่พูดไม่คุยกันอะ
เราอยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะมีที่เที่ยวสวยๆน่าไปมากมีโบราณสถานสวยๆอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวอีกแต่จะไปที่ไหนกดติดตามนะคะ
โอเคบ๊ายบายจ้า
โฆษณาต้องเข้าแล้วนะ